ลพบุรีจัดเต็มผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำทีมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการสวมชุดไทยโชว์สเต็ปประกอบเพลงนุ่งโจมห่มสบายโปรโมทงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์บรรยากาศคึกคัก นายวีรพงษ์รอดผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานได้แปลงโฉมจากชุดข้าราชการมาสวมใส่ชุดไทยสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชร่วมถ่ายทำมิวสิกวิดีโอประกอบเพลงนุ่งโจมห่มสบายเพื่อใช้เป็นสื่อประชาสัมพันธ์หลักในการเชิญชวนนักท่องเที่ยวแต่งไทยเที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำหรับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอประกอบเพลงนุ่งโจมห่มสบายในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้ในวงกว้างเพื่อผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยใช้พลังของผู้นำองค์กรในจังหวัดมาเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อแสดงให้เห็นถึงความพร้อมและความร่วมแรงร่วมใจของชาวลพบุรีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยไฮไลท์ในการถ่ายทำความสวยงามของเครื่องแต่งกายเน้นการโชว์ลวดลายผ้าไทยและการนุ่งโจมห่มสบายที่เป็นเอกลักษณ์โดยสื่อผ่านผู้บริหารของจังหวัดลพบุรีและหัวหน้าส่วนราชการร่วมเต้นและแสดงท่าทางตามจังหวะเพลงอย่างสนุกสนานเพื่อสื่อถึงความสุขและความประทับใจที่นักท่องเที่ยวจะได้รับโดยการถ่ายทำที่บริเวณ สิบสอง ท้องพระคลังโดยมีฉากหลังประวัติศาสตร์หรือพระที่นั่งดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทท้องพระโรงสำหรับออกว่าราชการและรับรองคณะราชทูตต่างประเทศเพื่อกระตุ้นให้อยากมาสัมผัสสถานที่จริงโดยคลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ชุดนุ่งโจมห่มสบายเวอร์ชั่นส่วนราชการลพบุรีจะเริ่มเผยแพร่ผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีและช่องทางสื่อออนไลน์ต่างๆเพื่อโหมโรงก่อนเข้าสู่งานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ พระนารายณ์ราชนิเวศน์และโบราณสถานใกล้เคียงนะครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน